ผมเจอกับคุณ GS นะ เป็นกุนซือหมากรุกนะครับ เรตติ้ง แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เราต้องเดินระวังเล็กน้อยนะ บางทีก็เจอ เอ ไอ บางทีก็ไม่เจอ บางที แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยนะ แต่ว่า sometimes แต่นี่น่าจะคนปกติครับ แต่ว่า เอ่อ ข้อจะขาดเรื่องว่าถ้าโดนแทงสูงต้องแก้ยังไงนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วมันยัง ที่ผมกินเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าถอยไปตรงนี้มันแลกกับตัวเม็ดผมขึ้นยากไง อันนี้ผมต้องการให้เม็ดผมเนี่ยมันไหลขึ้นไปได้นะครับ โอเค เขาหวังว่าโคจะปักลงมาแต่ผมไม่ไม่ค่อยเชื่อมั่น เพราะว่าถ้ามาผมก็กินเม็ดโคลงมา เมื่อกิน โอเค อ๋อ โอเค ก็ขึ้นขุนปกตินะครับ and back it fine โอเค ตู้ตู้โตเดินเร็วมากเลยนะ เขาคิดบ้างหรือเปล่านะ ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าให้เกียรติผมด้วยครับลูกพี่ผมเป็นสุดยอดเซียนนะ เน็ตกันจะเข้าครับ ลุก อันนี้น่าจะเป็นการรีแรงค์ใหม่นะครับ ก็โอเคปักเข้าไป เกมโอเวอร์นะผมอยากจะเว้นที่ไว้ให้ม้าลง <coughs> โอ้มาลุกนี่ขุนหลบนี่ แล้วมาลุกนี่ขุนหลบนี่ มากินโคน อันนี้ได้กินละ แต่ว่าถ้าผมม้าไปนี่ ม้าหลบ ไม่ได้กินอะไรโคตรเท่ ผมบอกเลยโคตรเท่ เดี๋ยวชักม้ากลับแล้วลุกจนไม่มา เนาะผมมีหนังสือผมด้วยนะถ้าใครอยาก ที่จะซื้อไปศึกษาหรือสนับสนุนช่องก็ได้นะครับเป็นม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางนะ
I have had it with trying to organize all my tasks, due dates, and documents across a million different.
มีด้วยกันทั้งหมด สองเล่ม มีเล่มหนึ่งก็เล่มพื้นฐานแต่ก็ดีแล้วก็เล่มสองก็คือท่าไม้ตาย โอเคโอ้มีคนที่ซาซาเซโร่เหมือนผมเคยเจอเขานะตอนเขาเป็นแรงอันดับหนึ่งนะเจ้าเวหา เดสเปราโด ปัญญาทูลเสนีสมพรใจพอ อ่าโอเค โอเค อ๋อ โอเคผมว่า re-rank ก็ดีนะเพราะว่า สมมติว่าใครใช้ เอ ไอ จะได้ถูก re-rank ซึ่งเอ่อ sometime ผมเจอกับออนดอยโอเค โอเค นะ โอเค อืม แทงสูง เขาแทงคืนว้าว อ่าเขาพลาดจบ หน้ามันนี่ อ่ะ in this point โอเค ผม ดูดีมากๆในเกมนี้ และมันควรจะชนะนะ ถ้าผมไม่ทำอะไรแปลกๆ เป็นต่อเม็ดกับเบี้ยนะครับถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วเราผูกกันแบบ สุดยอดผูกอะ แล้วก็ขึ้นขุนตรงนี้เพราะว่ามันเหนียวแน่นนะครับโอเคทีนี้ผมจะ หาทางบุกคิงเขานะครับบุกขุนเขา เบบี้ คนนี้เขาบุกขึ้นมาเรื่อยๆแบบไม่ไม่กลัวเลย จับโคน อือฮึ not bad แต่ก็ไม่กู๊ดถูกไหม เม็ดไป ผมต้องการไอเดียนี้แล้วก็เสริมเม็ดลงไปลูกขุนนะครับ เดี๋ยวต้องใช้ตัวเสริม โอเคแล้วโคนขึ้นมานะโอเคผมผูกไว้ โอเค เม็ดลุกลอยแล้วก็ม้าไปผมว่า that look possible
Yep.
โอเค free and this is game over ถูกไหมครับ เพราะว่า โอเค อ่าเขากดอยู่เดี๋ยวกินแล้ว โอเค มีมาลุกตอนนี้ ผมหลบดีไหม ผมไม่ค่อยอยากหลบเท่าไหร่ผมคิดว่าผมน่าจะ moving forward ไปเรื่อยๆได้ โอเค ผมต้องคุยธุระแป๊บหนึ่งนะ โอเค โอเค มาขึ้นไปก็ ดูดีกันมาแต้มนี้อ๋อลืมมาแต้มนี้ ก็โอเคคุณน่าจะไปได้ โอเคแม่ครับอาจจะต้องออกสื่อเองละ เออโอเคผมว่ามันก็เป็น position ที่ดีก็ได้นะแต่ว่าอาจจะเป็น position ที่ผมไม่ได้คิดมาก่อนแต่ว่า เกมมันพาไปนะอันนี้คือผมไม่ได้คำนวณล่วงหน้าเลย ผมแค่มองว่ามันดีแล้วมันก็มันก็มันก็ไปเรื่อยๆ โอเคแต่ผมว่าจะต้องบังให้มันเหนียวหน่อยเพราะว่า เออมันอันตรายเล็กน้อย For example ผมอาจจะ think about โอเคแน่นเข้าไป โอเคผมคิดถึงเรื่องเม็ดตัวนี้แล้วก็ม้าไปลุกตรงนี้ด้วยครับจริงๆแล้ว แบบม้าก่อนแล้วกัน ก็ไปลงตรงเนี้ยไปบังๆไว้มันน่าจะช่วยให้ผม ดีขึ้น โอเค โอเค แต่ว่าผมไม่น่าหลงมามั้งจริงๆแล้ว เออแต่ช่างมันเถอะ มาไล่ต่อ ถ้ามาลูกนี้ผมกินเลย
Yep.
เพราะว่าผมจะเรือกดนะ ที่สำคัญคือต้องทำให้ความสัมพันธ์มันขาดแล้วบุกเข้าไปได้ โอเคที่มากับมาไป
Yep.
เราก็กินมา and this is over นะครับ
You.
ลุกแล้วอันลุกจนไม่ว่าเขาจะเดินขุนไปตามไหนก็ตาม
Yep. You done.
โอ้ นี่ก็เป็นอันนี้เป็นเสื้อทีมชาตินะที่เป็นเสื้อซ้อมที่เพิ่งสมาคมเพิ่งแจกมาให้ผมนะ
สี่ระยะของข้อเข่าเสื่อมนะคะ มีอะไรกันบ้างมา checklist กันค่ะ ระยะเริ่มต้นนะคะ เราจะ
ก็สวยงาม ทีนี้เป็นดีไซน์ประมาณนี้อันนี้เสื้อซ้อม โอเควันนี้เล่นลุยๆหน่อยเพราะว่า มันรีแรงไงอาจจะยังเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้ตึงขนาดนั้นแต่ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เจอผู้เล่นนะครับหลากหลายนะครับ เราเจอ user สองสามหนึ่งสี่สองห้า โอเคเขาไม่เดินเนาะ เขาเป็นเขาน่าจะรู้จักผมไหมคลิปนานเลย แต่จริงคนที่รู้จักผมดีจะต้องเดินเร็วนิดนึงนะแต่ก็ต้องละเอียด ลงคุยธุระแป๊บหนึ่ง ตัวสู้เราก็ถือว่า โอเคโอเคเลยนะ เพราะว่าเขาเปิดแต้มมาตรฐานนะ คู่กลางนะครับ ทีนี้เออ what is this one ผม think about this one โอเค ตัวนี้ เรือขาดส่วนนี้ take เราก็ได้นอกในนะครับ โอเค and and back is better here นะครับ โอเค อ่ะถูกนะครับ ทีนี้ เราจะบุกไงดี so think about this one and not easy นะ อันนี้อาจจะผิดทฤษฎีนะครับ ปกติเราควรจะเอาตัวนอกไปแลกกับตัวในนะ but เอ่อผมมีไอเดียที่น่าสนใจ ต้องใช้คำนี้เพราะว่ามันไม่ได้ดีนะครับ ดีก็บอกดีแต่ว่าอันนี้มันไม่น่าจะดีที่สุดแต่ว่า คือผมต้องการที่จะ เก็บตัวไว้เพื่อบุกด้านหน้าป้อมเขานะครับ ก็เลยผมคิดถึงแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับ เม็ดไลท์ดิสตัวมันน่าจะเละเกินไปหน่อย อันนี้มันน่าจะได้เม็ดมันน่าจะ ดูดีถูกไหม It's look look good นะ มันดูดีเลยล่ะ แค่ว่าโอเค how to continue อือฮึ อืม ต้องไง ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยตรงใจผมเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยดีนะเหมือนเหมือนสีขาวจะโอเคนะ ผมคิดว่าเม็ดมันติดอยู่ตรงนี้เอาไปแลกข้างบนเลยแล้วกัน Position complicate นะไม่ได้ง่ายนะครับ Too complicated. So how to win this นะครับ Maybe maybe.
เกมนี้จะต้องมั่วแน่นอนนะผมบอกเลยมันจะ มันจะไม่ง่ายนะผมถูกแล้ว วิว โอเคโทนมาโอเค chaos มันจะเกิดนะครับ ยกมาเพื่อคอมสองเพื่อคอมสองโคนนะ คือปิดไอเดีย but working โอเค ขึ้นไปสูงไปเลยนะครับ เพื่อเปิดหน้าคุณให้มันโล่งๆไว้นะครับ แล้วก็เราน่าจะชนะนะเพราะเขา blunder นะครับ แต่ก็ถือว่าเขาเล่นได้ดีนะสำหรับเรตติ้งของเขา ไม่ใช่ง่ายนะครับ เรายังมีความหวาดเสียวเล็กๆด้วยซ้ำในตอนแรก ก็แต่อันนี้อันนี้อันนี้ safe แล้วเราค่อนข้างที่จะเคลียร์ หมดแล้ว Look take check and check check and winning นะ Don't care นะอันนี้อันนี้เป็นอะไรที่เราไม่ไม่แคร์โอเค rook ชน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจหนังสือเราหรือคอร์สเรียนเนี่ยก็สามารถสมัครมาได้ ไม่ว่าจะซื้อเพื่อ ศึกษาหรือสนับสนุนช่องผมก็มีอันนี้เล่มแรกนะ ถูกที่สุดแล้วห้าสี่ห้าร้อยสี่สิบเก้าบาท ส่วนนี้เล่มสองห้าร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็ เรามีคอร์สออนไลน์ด้วยคือถ้ายกเซตหนังสือบวกคอร์สของม้าเทียมคู่เอ่อม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางก็ รวมทั้งหมดหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ลดไปประมาณห้าร้อยหกร้อยนี่แหละประมาณนั้น ส่วนแล้วอีกคอร์สหนึ่งที่คุ้มก็คือม้าขวาสู้ทุกลูก อันนั้นก็จะเป็นม้าขวา versus กับทุกลูกเลย ก็ก็เป็นคอร์สที่ดี แต่ว่าจะเป็นคอร์สที่อาจจะไม่ละเอียดที่สุด แต่ว่าครอบคลุมที่สุดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ